ถึงสามร้อยแชร์เดี๋ยวผมไม่แคปทีเดียวนะนะครับแคปพร้อมกันเลยนะครับทั้งสองช่องทางเลยตอนนี้มีช่องทาง TikTok และก็ช่องทาง Facebook นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์ เห็นหน้าจริงแล้วจ่อชะลอจังเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ อ่ะนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้อยู่ตรงนี้สีนี่นะนะครับ กดไปได้เลยนะครับเข้ากลุ่มโดยตรงนะครับเผื่อวันไหนที่ผมไม่ว่างมาไลฟ์สดผมจะวางเลขให้ก่อนโอเคไหมนะครับเอาตามนี้นะนะครับ ปกติ เห็นแต่ใส่แว่นค่ะนะครับวันนี้ลืมเอาแว่นดำมานะนะครับวันนี้ลืมเอาแว่นดำมานะครับไม่เป็นไรนะฮะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กดเข้ากลุ่มไม่ได้เลยค่ะกดเข้าได้นะครับดูนะครับตอนนี้คนกดเข้ากลุ่มมาเยอะมากนะครับเก้าร้อยคนที่ดูตรงนี้นะครับตอนนี้คนกดเข้ากลุ่มมาเยอะมากนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มให้รีบเข้าเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มให้รีบเข้าเลยใครที่มาใหม่โดยเฉพาะคนที่มาใหม่นะนะครับใครที่มาใหม่เนี่ยให้รีบเข้ากลุ่มไปเลยนะครับนะเก้าร้อยกว่าคนแล้วตอนนี้นะครับแชร์แล้วค่ะไม่ได้เข้าดูนานเลยนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้แจ้งเตือนนะนะครับบางท่านไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเลขผู้ใหญ่ใจดีก่อนเพราะว่าวันนี้น่าจะมีคนมาใหม่เยอะนะครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นเลขที่ คนในบ้านผมนะนะครับ คนในหมู่บ้านนะครับใช้คำว่าคนรู้จักแล้วกันนะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเป็นเลขที่คนที่อยู่ในอ่าคนรู้จักของผมเนี่ยนะครับเขาถูกบ่อยมากนะครับ คือเขาถูกบ่อยมากถึงขั้นขนาดที่ว่าเขานะครับ มาเสนอผมว่าอาจารย์อาจารย์เอาไปไลฟ์สดแบ่งปันไหมนะครับ นะอาจารย์เอาไปไลฟ์สดแบ่งปันไหมนะครับเพราะว่าเขาได้เลขมาจากที่ดีนะครับและเขาก็ได้รับโชคบ่อยนะครับเขาเลยติดต่อผมมาบอกว่าอาจารย์ลองเอาไปแบ่งปันให้คนในเพจดูเผื่อ เอฟ ซี คนไหนอยากได้นะครับ เผื่อมี เอฟ ซี คนไหนที่อยากได้แนวทางนะครับ ก็ ให้เขาลองไปพิจารณาเอาเองนะครับนะผมก็เลยเอาแนวทางเลขผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยที่ชื่อว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยนะครับเอามาให้นะครับเขาให้หางเดียวนะนะครับ เลขชุดสามตัวนะครับเขาให้น้อยมากผมบอกเลยนะครับงวดที่แล้วสูกสามตัวตรงค่ะขอบโอ้โหสุดยอดมากนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้อาจารย์หล่อจังเลยค่ะขอบคุณมากนะครับอ่ะหนึ่งพันคนแล้วนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะนะครับเดี๋ยวผมไม่เริ่มแคปทีเดียวพร้อมกันวันนี้ผมใช้เวลาไลฟ์สดไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับรบกวนเวลาทุกท่านไม่มากเอาแบบนี้แล้วกันรบกวนเวลาไม่มากนะครับ นะครับรบกวนเวลาไม่มากใครอาจารย์ให้ดาวโจรปะคะทุกวันนี้ผมให้วางให้แค่ในกลุ่มเท่านั้นนะสำหรับดาวโจรนะครับ ผมจะวางให้ในกลุ่มเท่านั้นนะครับใครที่อยากได้ดาวโจรนะครับเข้ากลุ่มไปเอาในกลุ่มได้เลยนะครับเพราะผมวางแนวทางไว้ให้ที่นั่นหมดเลยนะครับแชร์แล้วจ้าขอบคุณมากนะครับน่ารักกันทุกคนเลยนะครับใครที่แบ่งปันสาธุนะครับใครที่ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับใครแบ่งปันแนวทางนี้ขอให้ได้สามตัวตรงสาธุนะครับ คือเป็นตะหักเท่นะครับสวัสดีค่ะเปิดหน้าแตกสามตัวบนล่างแน่งวดนี้นะครับขอให้มานะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้ผมชอบมากผมบอกเลยนะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้ผมชอบมากตรงกับเลขทะเบียนรถเลยนะครับตรงกับเลขทะเบียนรถผมนะครับค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะฮะใครที่พร้อมแล้วนะครับใครมาใหม่นะครับก่อนที่จะคอมเมนต์นะให้กดแชร์หนึ่งแชร์ก่อนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วย นะครับ กดแชร์หนึ่งแชร์แล้วกดติดตามเพจไว้ด้วยสำหรับคนที่มาใหม่นะครับเวลาผมไลฟ์สดรอบหน้ามันจะได้ขึ้นแจ้งเตือน นะครับ อาจารย์ทำไมไม่ใส่แว่นดำวันนี้ <laughs> จริงๆผมจะใส่นะ นะครับจริงๆผมจะใส่แล้วนะแต่ว่าผมลืมเอาแว่นมานะฮะ ตอนแรกหยิบมาแล้วนะฮะ แต่ว่ารีบนะครับฝนตกนะครับรีบมานะครับก็เลย <laughs> ไม่ได้ใส่นะฮะฝนตกแรงมากนะครับไลฟ์สดผมเขียนไม่ได้เลยนะครับผมก็เลยต้องมาไลฟ์สดในรถให้ทุกท่านนะครับอาจารย์โอป้าขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะฮะมาใหม่ค่ะนะครับใครที่มาใหม่นะครับประชาสัมพันธ์รอบสุดท้ายแล้วนะนะครับใครที่มาใหม่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับให้เข้ากลุ่มไปเลยนะครับลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนิ้วชี้ผมนะครับให้เข้ากลุ่มไปเอาอ่าเข้ากลุ่มไปก่อนสำหรับคนที่มาใหม่นะครับเพราะว่าผมจะเปิดให้เข้ากลุ่มนะครับอาจารย์หล่อมากเลยครับขอบคุณมากนะครับน่ารักกันทุกคนเลยนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย คนแล้วนะครับตอนนี้นะฮะยอดแชร์นะครับตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ใกล้จะถึงแล้วนะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับผมเหลือที่ว่างให้อีกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับผมมีที่ว่างให้อีกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้น นะครับโอเคไหมนะครับ วันนี้เปิดหน้าค่ะนะครับวันนี้เปิดหน้าค่ะนะครับ <laughs> อ่ะพร้อมหรือยังนะครับใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะครับใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะครับจะได้เริ่มไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีค่ะมาใหม่ค่ะนะครับโอ้โหคนเข้ากลุ่มมาเยอะมากนะครับเนี่ย คนเข้ากลุ่มมาเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ใครเข้าทันก็ทันเลยนะครับ กดติดตามแล้วจ้านะครับกดติดตามไว้นะครับถ้าเลขเข้ามาเนี่ยไปตามหาผมไม่เจอนะนะครับ ถ้าเลขเข้ามาเนี่ยตามหาผมไม่เจอนะเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่นะครับ นะ อยากดูแนวทางอยากติดตามผมนะครับให้ไปกดติดตามเพจไว้ก่อนตอนนี้เลยนะครับ นะ แบบนี้หล่อดีค่ะขอบคุณมากครับนะฮะหล่อแบบเกาหลีค่ะขอบคุณมากนะครับ นะกดติดตามเพจไว้ก่อนนะใครที่มาใหม่นะครับ หนึ่งพันสามร้อย ท่านที่ดูตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทรถไลฟ์สดเพื่อทุกท่านแล้วนะครับ ผมสตาร์ทรถไลฟ์สดเพื่อเพื่อทุกท่านแล้วนะครับฝนมันตกแรงมากจริงๆนะครับเสียงหลังคามันดังนะครับ เสียงหลังคามันดังมากเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะเขียนให้ได้นะครับ ขอแบบปังๆนะครับจัดไปครับนะฮะจัดไปเลยนะครับใครที่มาใหม่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้ดูเป็นแนวทางก่อน นะให้ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจโอเคไหมนะครับติดดาวไว้แล้วจ้านะครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับผมบอกแบบนี้ว่าใครที่ไม่อยากพลาดเลขนะนะครับ ให้กดติดดาวผมไว้เลยนะครับเพราะทุกครั้งที่ผมไลฟ์สดหรือว่าผมโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะขึ้นแจ้งเตือนทันที นะครับสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย คนที่ดูตรงนี้ให้กดติดดาวเพจไว้เลย นะครับคนกดพร้อมมาเยอะมากแล้วนะครับตอนนี้นะครับที่ว่างสำหรับกลุ่มนะครับเหลืออีกเจ็ดสิบคนนะครับ อีกเจ็ดสิบคนเท่านั้นสำหรับใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับก่อนที่ผมจะให้แคป นะนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับอ่ะก่อนที่จะแคปกันนะครับทุกท่านดูแคปชั่นโพสต์ผมก่อนนะนะครับใครที่ยังไม่มีที่ส่งนะครับ นะอยู่ในแคปชั่นเลยนะครับรัฐบาลไทยเขาให้เก้าสิบห้านะครับ นะเผื่อใครที่ยังไม่มีที่ส่งนะครับรัฐบาลไทยเขาให้สูงสุดแล้วเขาให้เก้าสิบห้านะครับอยู่ตรงลิงก์นะครับ อยู่ตรงลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ นะครับ นะมันจะอยู่ตรงลิงก์หน้าแคปชั่นไลฟ์สดนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีที่ส่งนะครับ รัฐบาลไทยเขาให้เก้าสิบห้าให้สูงสุดมากให้สูงสุดเลย หนึ่งพันสามร้อย คนที่อยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงนะครับเหลือที่ว่างให้อีกแล้วห้าคนสุดท้ายไอ้ห้าสิบคนสุดท้ายนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับเหลืออีกห้าสิบคนสุดท้ายตามนี้นะครับพร้อมค่ะมาใหม่ค่ะนะครับโอเคนะครับแสดงว่าพร้อมกันหมดแล้วนะนะครับ ผมจะให้แคปออมสินก่อนโอเคไหมนะครับ ผมจะให้แคปออมสินก่อนนะนะครับแคปออมสินนะครับแล้วค่อยแคปรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยชุดนี้ชื่อว่าชุด เลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับมีเลขชุดสามตัวให้สองหางวดนี้ นะครับแค่นี้พอ โอเคไหมนะครับส่วนใครที่มาใหม่และยังไม่ได้กดติดตามเพจไว้ให้กดติดตามเพจไว้แล้วกดติดดาวไว้ด้วยนะครับ โอเคเนาะนะครับดูครั้งแรกค่ะนะครับแสดงว่ามีคนมาใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะนะครับ ประจะ รัฐบาลไทย กดที่ไหนคะ ใครนะครับที่ ใครนะครับที่ยังไม่มีที่ส่งรัฐบาลไทยนะนะครับให้กลับไปดูที่แคปชั่นไลฟ์สดนะครับ กดจิ้มหน้าจอหนึ่งทีก็ได้นะครับให้ไปดูที่ หน้าแคปชั่นไลฟ์สดนะครับเขาจ่ายให้เก้าสิบห้านะครับรัฐบาลไทยตอนนี้ยังไม่อั้นด้วย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย คนที่อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้ากลุ่มไม่ได้เลยค่ะกดได้นะครับเนี่ยดูอ่ะผมให้ดูอ่ะ กดใครยังกดเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับ นะใครรีบไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมีหลายคนนะครับที่ยังกดเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับกดได้นะครับลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ผมตรงนี้เลยเนี่ยตรงนิ้วผมชี้เนี่ยนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับกดลิงก์ได้เลยนะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ได้เลยผมบอกแบบนี้นะครับโอเคเนอะนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับมาใหม่ค่ะเข้าแล้วค่ะนะครับใครเข้าทันก็ยินดีด้วยนะครับเหลืออีกห้าสิบที่นั่งสุดท้ายเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้แบบนี้แล้วกัน ใครที่ยังไม่มีที่ส่งรัฐบาลอาจารย์หล่อจังขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอเคค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริงๆนะครับ ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริงๆนะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับฟังเสียงอจตอนไม่เห็นหน้านึกว่าลุง <laughs> เสียงผมเสียงผมแก่ขนาดนั้นเลยนะฮะ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับให้อภัยกันนะ <laughs> ดอกเล่นดอกเล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแปะให้นะครับเอาแบบนี้เดี๋ยวผมจะแปะให้แล้วกัน สำหรับใครที่ยังไม่มีที่ส่งนะนะครับผมจะแปะให้มันจะมีลิงก์อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแปะให้นะครับเขาให้เก้าห้าตอนนี้ยังไม่อั้นด้วยเอาแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ตอนนี้ยอดแชร์ครบแล้วนะนะครับตอนนี้ยอดแชร์ครบแล้วนะครับตอนนี้ยอดแชร์ไปห้าร้อยแชร์แล้วนะครับขออนุญาตปักหมุดอันนี้ให้แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตปักหมุดไอ้ ที่ส่งรัฐบาลก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับเล่นะนะครับ มาลุยกันเลยนะครับแคปออมสินก่อนนะนะครับ ออมสินนะครับ ออมสินออมสินนะฮะ อ่ะโอเคมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ใครแคปออมสินแล้วพิมพ์หนึ่งนะครับ ใครแคปออมสินแล้วพิมพ์หนึ่งนะครับ ใครแคปออมสินแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีนะครับผมจะได้รู้ว่าแคปกันแล้วนะครับ นะผมจะได้รู้ว่าแคปกันแล้วใครแคปออมสินแล้วพิมพ์หนึ่งขึ้นมานะครับ มาใหม่ค่ะเข้าได้แล้วค่ะนะครับเข้าไม่ได้ค่ะอาจารย์นะครับ หน้าตาหล่อยังเด็กอยู่เลยนะครับ ขอบคุณมากนะฮะใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งขึ้นมานะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งขึ้นมาให้ผมที นะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มไปเดี๋ยวผมไม่แคปรัฐบาลไทยนะนะครับเดี๋ยวผมไม่แคปรัฐบาลไทยสำหรับใครที่รอนะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แคปแล้วพิมพ์หนึ่งขึ้นมานะครับ โอเคเนาะแคปแล้วนะนะครับ แคปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นรัฐบาลไทยนะครับต่อไปจะเป็นรัฐบาลไทยนะครับเผื่อใครไม่ทันใครไม่ทันออมสินบ้างบอกผมมานะนะครับ แคปแล้วเนาะแคปกันทุกท่านแล้วนะเพราะว่ามีคนแคปมาอ้อหล่อเพิ่งเคยเห็นหน้าได้ยินแต่เสียงนะครับ ยินดีด้วยนะครับ อ่ะ อาจารย์ขอ คิว อาร์ code อ่าเก้าห้าหน่อยค่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาแบบนี้ อ่ะ น่าจะแอด คิว อาร์ code เป็นทุกคนนะครับ โอเคนะครับ มานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วนะนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์กดเข้ากลุ่มไม่ได้เลยค่ะนะครับกดเข้าได้นะครับ เดี๋ยวนะโทรศัพท์ผมค้างนะครับเดี๋ยวผมไม่แคปรัฐบาลไทยนะครับแป๊บหนึ่งโทรศัพท์ผมค้างนะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับ โทรศัพท์ผมค้างนะฮะ โอเคได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะ ใครที่ยังไม่มีที่ส่งนะครับสำหรับ รัฐบาลไทยนะครับ เขาให้เก้าห้านะตอนนี้ยังไม่อั้นด้วยนะครับ กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับผมจะบอกว่านะครับเขาให้รัฐบาลไทยเก้าห้านะครับลิงก์ตรงนี้นะครับกดลิงก์แล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ กดลิงก์แล้วกดเพิ่มเพื่อนไปก่อนนะครับ หนึ่งพันหกร้อย คนที่ดูตรงนี้นะครับ กดลิงก์ตรงนี้แล้วกดเพิ่มเพื่อนไปก่อนนะครับนะรัฐบาลไทยเขาให้เก้าห้านะครับ รัฐบาลไทยเขาให้เก้าห้านะครับกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมการันตีให้ผมไม่เอาชื่อเสียงมาทิ้งแน่นอนนะครับผมการันตีให้ที่นี่ยังไม่อั้นด้วยนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับด้านล่างตรงนี้เลยนะโอเคเนาะนะครับต่อไปนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะฮะ เลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่า พรุ่งนี้รวยนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าพรุ่งนี้รวยขึ้นมานะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าพรุ่งนี้รวยขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมไม่แคปนะนะครับ โอเคไหมนะครับเลขชุดสามตัวเขาให้มาสองหางเท่านั้นนะครับ นะ จับหมุนเล่นได้เขาบอกมาแบบนี้นะครับ เสียงกับหน้าตาต่างกันมากนึกว่าคนแก่หล่อด้วยนะ <laughs> อาจารย์ทำไมหล่อจังขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านนะฮะ คิดว่าผมเป็นคนแก่ใช่ไหมครับนะแคปแล้วพิมพ์คำว่าพรุ่งนี้รวยนะครับขอให้ทุกท่านรวยกันจริงนะครับขอให้ทุกท่านรวยกันจริงด้วยนะครับโอเคเนอะนะฮะ ตามนี้นะครับแคปแล้วเนอะนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่นะครับอยากได้นะครับที่จ่ายเก้าห้าหรือว่ายังไม่มีที่ส่งนะ หนึ่งพันหกร้อย คนที่ดูตรงนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามเพจไว้ให้กดติดตามเพจไว้เลยนะ